ครับผม สวัสดียามเช้าครับผม บ่าวชัยภูมิพาออกมาเบิ่งสวนผักครับ ปลูกไว้ก็กินครับ ครับ ผักกำลังงาม นาวนี่ก็ปลูก เอามาปลูก ได้ประมาณสิบกว่ามื้อครับ คือกัน พริกกาคือกันครับ สิบกว่าวัน นี่เอาดินลงเพิ่มครับ เพื่อที่ เพื่อได้ปลูกอิหยังเพิ่ม ดินโพนว่าซั่นครับ ปลูกพริกขี้หนูกำลังเป็นดอก อันนี้ทูนนะครับ ทูนว่าซั่น แตงกำลังเป็นดอกนะครับ บ่าวชัยภูมิปลูกได้ครบเดือนพอดีครับเนี่ย แตงครับ ครบหนึ่งเดือนพอดี พร้อมกันกับพริกครับ พริกกันเดือนหนึ่งคือกัน พริกเอาเบี้ยมันมาจากบ้านชัยภูมิครับ เบี้ยแบบที่มันเหลือเขาปลูก ตัวน้อยๆแน่ๆเอามาปลูก อันนี้แตงลงไหมครับ แตง ยังบ่เกิดหลาย พริกกำลังงามครับ นี่ชัยภูมิเพิ่งเอาสปริงเกอร์มาต่อเมื่อวานนี้ครับ แตงเป็นหน่วยแล้วครับ ใกล้สิได้เก็บแล้ว แตงน้อย หน่วยแล้ว เป็นจับดกดกครับ คันมันติดเบิด บ่ได้ฉีดสารเคมีครับ บ่ได้ฉีดยาอิหยัง ใส่แค่ปุ๋ยหมักกับปุ๋ยคอก เพราะว่าถ้าแบบมันมีแมลงแมลงก็ <coughs> บ่เป็นหยัง ปล่อยมันกินไปครับ นี่ครับ แตงมันพอเก็บแล้วนะ ลูกใหญ่เลย อันนี้เดือนหนึ่งพอดีครับ เขาบอกว่ามันเก็บสามสิบสองมื้อเก็บผลผลิตได้ ก็สิแม่นอยู่ครับ อันนี้ถั่วเป็นถั่วพุ่มครับ ถั่วพุ่มอันนี้แม่ปลูกไว้ กำลังเป็นดอกครับ ถั่วพุ่ม ถั่วฝักยาวน่าจะเป็นแบบพุ่มครับ บ่ได้ใส่ข้าง เขียบกำลังเป็นดอก วิดฟ้าครับเอามาปลูกสองต้นซื้อมา แตงลูกใหญ่แล้ว อันนี้ต้น มันปูครับสั่งลาซาด้ามาคือกัน ปลูกได้ โดนเติบแล้วครับ เกือบยี่สิบมื้อแล้วครับ อันนี้ก็พวกหอม สะระแหน่ผักแพรวครับ นี่ใบหูเสือครับสาบเสือ ต้นยานางกำลัง ติดติดบุ ขึ้นช่าย ปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆ ผักกาดครับ นี่ผักอัน กาดผักกระจ้อนผักกาดพันดอก กาดหิน นี่ว่านแป๊บเดียวครับ ประมาณสิบมื้อสิบกว่ามื้อครับ นี่อันนี้โดนแนว ผักชีหอม อันนั้นยาวแล้วครับมาเก็บ ผักบุ้งก็ เกิดมายอมมาแยม กาดหิน อืม โหระพา หว่านไว้ครับ เอาอันนี้มาปลูกแซมไว้ แตงมีอยู่หมู ได้หลายต้นอยู่แตงแตงไทย นี่กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบขาวครับ เจี๊ยบขาว เอามาหยอดไว้ มาแข่ง ซื้อมาปลูกสองต้น ขี้เคียก็เอาเบี้ยน้อยๆมาจากบ้าน แปะไว้มันใหญ่ อันนี้แตงไทยครับกำลังหยอดใหม่ครับ แตงไทย หยอดหลายคุ้มอยู่พอดีเพิ่นเอารถเอาดินมาถมเบิดครับ ก็เลยได้เกิดขึ้นบ่หลายปานใด พริกก็กำลังเป็นหน่วยแล้ว พริกกำลังเป็นลูกเป็นหน่วยนี่ มันเป็น พันธุ์แบบ อิหยังบุ พริกชี้ฟ้านี่แหละ พริกก้นสันก้นซี่ พริกตำส้มนี่ครับ ไว้จะเก็บหน่วยตากไว้กินพริกแห้ง อันนี้ก็บ่ได้ขีดอิหยังเลยครับ เพราะว่าที่บ่ขีดอิหยังเพราะปลูกกินเอง จะบ่ใช้พวกเคมีพวกฆ่าแมลงอิหยังเลยครับ ดีนะมันบ่มีเพลี้ยปานใด มันก็เริ่มมีใบกูดใบหยังก็ช่างมันครับ ปล่อยมัน เนี่ยมันเป็นใบกูด ที่จริงต้องขีดแต่ว่าเราปลูกกินเราก็บ่ขีดดอก ได้เท่าใดก็บ่เป็นหยังครับ อันนี้พริก อั่น พันธุ์อิหยังก่อนี่ พริกงวงช้างติ พริกทางพี่เพิ่นปลูกพริกแบบนี้แหละครับ เราเก็บ อั่น มาแต่เบี้ยมันมาแต่กระถางต้นเดียว เอามาปลูกไว้งามอยู่ครับ แตงลูกใหญ่ โอ้ พอเก็บแล้วเนาะแตงน่ะ มันใหญ่แล้ว อยู่ทางพู้น
ไม่เห็นลูกมันเลย
ดูๆๆเห็ดอิหยังเกิดขึ้นกลาง
เห็ดเบื่อ
ม่วง นี่คะน้าครับ เอามาหว่านลุ้น เอาไว้ถ้าแปะ ให้มันนั่นแหละ ให้มันใหญ่ขึ้นมาเอาไปแปะ หอมยังบ่เกิดเด้อโหย เกิดอยู่ เกิดน้อยน้อย <laughs> หอมแบ่งครับ เพราะว่าเฮ็ดแบบฟ้าวๆบ่ได้แช่กำลังเกิด อืม ตกเพาะแต่แปะ เกิดช้าแหน่ หอมแบ่งเอาเป็นเม็ดมาครับ ซื้อเป็นเม็ดมา ผักข่าก็กำลังกินบ่ทันครับผักข่า เพราะว่าตัดแต่โดนแล้ว มันแตกยอดเพียบเลย อยู่ทางพู้นอีกครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพู้น ผักข่า <coughs> ม่วง ม่วง ดอกแคก็กำลังหล่น นี่เก็บไปหลายดอกแล้ว แคป่าครับ มื้อนี้หล่นสองดอก นี่ครับผักข่า โอ้ย ยอดใหญ่ครับ ย้อนแสง เพียบเลยครับ ที่ยอดใหญ่ๆรดน้ำไว้ตัดแต่งไว้ครับ เอาฟางมาปกครับ ปลูกบ่กี่ต้นก็ ก็กินอิ่มครับผักนี่ผักชะอมผักขา ฮอดเหลือกินบ่ทันพู้นแหล้วครับ ผักกระโดน กระโดนว่างหั้นเพียบเลยครับมันออก แตกยอด กระโดนเอามาปลูกไว้ มันบ่ฝาดครับกินดีครับ อืมกำลังยอดงามครับ อันนี้ว่างหั้นมันออกหลาย ยอดออกหลายมันเบิดช่วงมัน โอเคครับผม เดี๋ยวมันเป็นหน่วยหลายไว้ผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ พริกบ่ทันได้ กำลังเป็นหมากเป็นหน่วย แตงคือกัน โอเคครับพ้อกันคลิปหน้าครับ อือ ๆ อู้ดอกคัก